สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะฮะ เย่ วันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ รีวิวอะไร รีวิว อ่า S T D ศูนย์หนึ่ง กับ S T D ศูนย์สาม สงสัยว่า S T D ศูนย์สอง ไปไหนนะฮะ คุณพ่อเทสตาร์ไปแล้วนะฮะ อ่า อาจจะ อาจจะกลับมาเล่นนะฮะ แต่ว่า ไม่น่าใช่เร็วๆนี้ ไม่น่าใช่ในเดือนนี้นะฮะ เพราะว่า เอ่อ คุณพ่อไม่ค่อย ถนัดสตาร์ แต่อาจ แต่ว่าแจ็คอะ คุณพ่อจะ จะ แจ็คสายแจ็คจะยังมีอยู่ ถ้า บี ที ออกแล้วจะยังมี Deck Profile สายแจ็คนะ เพราะคุณพ่อจะจะเก็บของแจ็คไว้อยู่ แต่สายใหม่อะคุณพ่ออาจจะไม่เล่น แต่ขอดูก่อน แต่คิดว่าจะไม่เล่นนะฮะ เพราะว่า จริงๆสตาร์คุณพ่อก็ไม่เล่นหลักอยู่แล้วแหละ เป็นคุณลูกเล่นนะฮะ คุณพ่อจะเล่นแต่ดราก้อนเนอะอย่างที่รู้ๆกัน แล้วคุณลูกภาคนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น Ancient แทน ก็ ไม่ว่ากันนะฮะ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งสองสายอยู่แล้ว แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวอันนี้นะฮะ ตามปก อ่า เป็น Dragon World สายใหม่ อย่างที่เรารู้กันผม ผมออกคลิปเนี้ยช้า ผมก็เลย จะไม่พยายามไม่รีวิวให้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ผมจะรีวิวแบบของผมเองนั่นแหละ อ่า อย่างที่เห็นกันเคยเห็นกันหลายทีแล้วนะว่า ตอนเนี้ยเขามีซีลแบบใหม่ละ เขามีซีล ซีลเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ อ่า มันจะดีตรงที่ เวลาลอกออกมาเนี่ย อย่างที่เห็นกันนะฮะ ถ้าซื้อไปแล้วก็รู้นะว่า เวลาลอกมาแล้วอ่ะ มันจะมีคำว่า void ติดอยู่ เห็นไหม แล้วเสร็จแล้ว หมายความว่าไง หมายความว่า มันจะไม่สามารถแปะทับได้ ไม่มีทาง แปะทับได้ก็จะรู้ว่าแปะทับนะฮะ พวกบาง บางร้าน บาง ผมไม่อยากจะว่าหรอก แบบ แบบ มันจะมีบางคนน่ะที่ เอาหลังกล่องไปขายแยก เอาหลังกล่องแกะ แกะออกมาแล้วก็หลังกล่องไปขายอะไรพวกนี้นะฮะ เพราะหลังกล่องบัดดี้มันราคาดีเนอะ ก็เขาก็กำอย่างนี้มา ผมก็โอเคนะ มันก็ดีขึ้นสำหรับ ผมมันไม่โดนอยู่แล้ว เพราะร้านที่ผมซื้อผมมั่นใจได้อยู่แล้วว่าเขาไม่แกะเขาไม่อะไรอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าบางคนก็ตามที่เห็นในกลุ่มในเพจอะไรพวกนี้นะฮะ อ่า จากที่ผมเล่น ผมลองเล่น ที ดี ไฟท์ กับลูกไปแล้ว อ่า กาก้าเนี่ย ของใน ที ดี ล้วนเนี่ย ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นยากไปนิดนึงนะฮะสำหรับของที่ได้มาในตอนนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องพึ่งตัวนี้ตลอด เราต้องพึ่งกาก้าร่างเนี้ยในการที่จะขึ้นมือมือแรก มันเป็นตัวเริ่มคอมโบทั้งหมดของเด็ก แล้วก็ตอนนี้มันมีแค่สี่ใบ บัดดี้หนึ่งใบใช่ไหม มันก็จะทำให้เล่นยาก ถ้า บี ที ออกมาแล้วอ่ะ คุณพ่อคิดว่ายังจะต้องติดใบเนี้ยไว้สองใบ อย่างน้อยๆเอามา จี อี โว ฟรี มันก็คุ้มแล้ว อ่า มันไม่เหมือนกับ ที ดี เก่าๆของบัดดี้นะ ผมเคยบอกหลายๆทีและเคยคุยกับคนอื่น คนทั่วๆไปแหละว่า ที ดี Buddy อ่ะมัน มันเหมาะกับคนเริ่มใหม่จริงๆ ไม่เหมือนกับ ที ดี Van ที ดี Van มันยังมี trigger ใช่ไหมที่ได้ใช้อยู่แล้ว มันมีตัวหน้ากล่องที่ได้ใช้ แต่ ที ดี Buddy อ่ะ บางทีหน้ากล่องอ่ะมันไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่า มาใน เอส ที ดี เนี่ย ผมคิดว่าหน้ากล่องอ่ะ กล่องใหม่ออกก็ยังใช้อยู่ อย่างน้อยก็ต้องติดไว้อยู่ทั้ง Ancient ทั้ง อ่ากาก้า ผมคิดว่าต้องติด ยังไงก็ต้องติดไว้สองสามใบ พวก Sonic Mode ไอ้ Recover Mode กับ Slash Mode นี่ก็ตามสะดวกเลยนะฮะใน deck ผมอ๋อผมไม่ได้จัด Deck Profile นะ เพราะว่า ผมจะบอกไปเลยแล้วกันว่าอันไหนคนใส่เท่าไหร่ดีนะ ในถ้าซื้อสองกล่อง เพราะว่า เราต้องเล่น deck เนี้ยไปอย่างน้อยเดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งแน่นอน เพราะว่า วันนู้นที่ดูไลฟ์ใน Facebook เขาก็บอกอยู่แล้วว่า ภาคใหม่บัดดี้จะมาเอ่อกล่อง บี ที จะมาปีหน้า แสดงว่าเดือนหน้าไม่มีออกนะฮะ ก็ใส่อย่างละสี่อยู่แล้ว กาก้าล่างสี่ทุกล่าง สี่ยังไงต้องซื้อสองกล่องนะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยคุณพ่อคิดว่าไม่คงไม่ใส่เพราะมันเปลืองที่เกรดสองหรือใส่ก็ใส่แค่ใบสองใบนะฮะ อ่าไอ้วานิลาคุณพ่อไม่ใส่อยู่แล้ว บัดดี้คุณพ่อไม่ใส่วานิลา ตัวเนี้ยใส่สี่ เป็นได้ อ่าทำลาย monster สำเร็จหรือเมื่อ monster บนสนามคู่แข่งถูกทำลายหรือยิงเข้าเลือด และได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือด ผมว่ามันคุ้มนะ และได้ move อีกเป็นโอเคเลย อ่า double attack ก็แล้วแต่นะ แต่คุณพ่อคิดว่าไม่น่าใส่ถ้าหรือไม่ก็ใส่ไว้สักสองสามใบสองใบไม่น่าเกินนะฮะ ตัวแจกพลังก็คุณพ่อคิดว่าไม่ได้ใส่ อ่าไซส์ศูนย์ที่ ลงกลางและขึ้นมือไม่ได้ สำหรับดราก้อนเวิลด์คุณพ่อไม่ชอบ กาก้าเล็กซีดอนเนี่ยน่าจะใส่แค่ใบเดียวนะฮะ เพราะว่ามันก็คือดากนิกกิมมัวที่ดีขึ้นพอได้หนึ่ง gauge เพิ่ม อ่ะ อันเนี้ยกล่องเนี้ยที่ซื้อมาคือเอาใบนี้ โล่มังกรเขียวใหม่ ยังไงก็ต้องหา ยังไงก็ต้องซื้อสองกล่องมาเอาอันนี้สี่ใบนะฮะ เพราะว่า ของดี ประจำสาย อ่าเมื่อเราไม่มีช่องกลาง และมีเผ่ามังกรเทพในสนาม ยกเลิกการโจมตีได้สามเลือด ยังไงก็ต้องมีนะฮะ เริ่มต้นทีดีคุณพ่อคิดว่าใส่ใบนี้ติดไว้สักสองสามใบ อันนี้มันเป็นใบที่คุณพ่อเคยบอกอยู่แล้วว่า มันจะเป็นใบประจำทีดีนะฮะมันจะเป็นพวก อ่าเพิ่มพลังแล้วเขาแล้วต่อยสวน แล้วก็พวกกล่องของ เค เค เขาก็ที่เป็นห้าสิบเก้าบาทสี่สิบเก้าบาทเขาให้ใบนี้ประจำ clan ประจำสายมาอยู่แล้วเนอะ อ่าโล่มังกรฟ้าก็ใส่สี่อยู่แล้วตอนนี้นะฮะ คุณพ่อยังไม่เห็นว่าทำไมต้องเอาออกนะมันเป็นของดีประจำ deck แถมได้มาสี่ใบจากปกติมังกรฟ้าจะได้สองแล้วมังกรเขียวจะได้สี่นะฮะกลายเป็นอันนี้ได้สี่ ก็ดีตรงที่คุณพ่อ มังกรฟ้าตอนนี้คุณพ่อขาดแคลนมากก็ ไปใส่ deck เก่าๆคุณพ่อได้อีกนะฮะคุณคุณพ่อขาดแคลนมังกรฟ้า ดาบเนี่ย คุณพ่อตอนที่เล่นน่ะ ดาบมันขึ้นมือเยอะมากเลย คุณพ่อเลยคิดวิธีลง ใหม่ของดาบนะฮะ ดาบเนี่ยคุณพ่อจะใส่อย่างละสาม แล้วก็ใส่อันนี้ เวลาขึ้นมือเขาขึ้นมือพร้อมกันสองใบปุ๊บ เอาใบนี้ติดก่อน ติดปุ๊บเราจะได้หนึ่ง gauge หนึ่งเลือด <laughs> แล้วก็เอาเนี้ยทับไป จ่ายหนึ่ง gauge ตี hit ได้จั่ว ก็ถือว่า เอามาบริหารนะครับเพราะว่าของใหม่ของที่ดีกว่านี้ยังไม่มานะก็เล่นอย่างนี้ไปก่อนเอาเลือดก่อน เอาเลือดแล้วก็ เอาแล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge คืนถ้าเกิดได้หนึ่งเลือดฟรีแล้วก็ ตีฮิตเข้าเลือดฝั่งตรงข้ามได้จั่วนะฮะ เป็นตัวขู่ฮิตนั่นแหละ อันนี้ไม่มีหลังกล่องนะเป็นธง แล้วก็กากันเทรดพันนิเชอร์ เป็นไม้ตายที่ดีกว่ากากันทัวกากันทัวเก่านะ อ่าเลือดสี่ฝั่งตรงข้ามเลือดสี่หรือต่ำกว่า ไม่มีช่องกลางนะฮะแล้วเรามีมังกรเทพในสนามจ่ายสาม gauge ยิงสี่เลือด มันมันเอาไว้เขาเขียนเนี่ยญี่ปุ่นเขาเอาแบบมากันเอาไปเล่นกับสายอื่นนะฮะไม่งั้นมันจะเก่งมากเลยถ้าเอาไปเล่นกับสายอื่นเอาไปใส่พวก ห้าเขา ไปใส่พวกหมัดพวกอะไรพวกนี้มัน ตีเขาเขาเหลือสามแล้วจ่ายสี่เลือดแล้วจ่ายสาม gauge ยิงสี่ห้ามยิงสี่ตายถาวรก็ คุ้มแต่ว่ามันเขาบังคับให้เล่นกับกาก้าอย่างเดียวนะฮะ ก็จะ ค่อนข้างที่จะไม่ได้ไม่ได้ใช้กับสายอื่นมันใช้กับสายอื่นไม่ได้เลยนั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ความเห็นส่วนตัวนะฮะก็ ซื้อว่าถามว่าต้องซื้อไหม ผมก็ต้องซื้อเพราะว่า ยังไงเราก็ต้องเอาโล่ มังกรเขียว ยังไงเราก็ต้องเอากากาล่างนี้ มา อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเลยนะน้อยน้อยๆเลยก็ต้อง บี ที หนึ่ง บี ที สอง บี ที หนึ่งอะยังไงก็ต้องติดใบนี้ไว้อยู่ บี ที สอง จะเอาออกหรือเปล่าก็เรื่องของคุณแหละแต่ว่า บี ที หนึ่งอะคุณพ่อต้องติดใบนี้ไว้ สองสามใบก็ต้องติด แล้วก็พวกนี้ก็ ไอ้ slash mode อ่ะจะเก็บไว้ก็ได้เพราะว่า มันได้ double กับ อ่าเพน ตีแรงด้วยก็ จะเก็บไว้ใช้ก็ได้ monster แต่ว่า monster ที่เหลือก็ตามสะดวกนะฮะ เพราะว่าก็บางคนก็ไม่ได้ใช้นะก็เก็บไว้เป็นอะไหล่เพื่อ จัดสายมังกรเทพแบบสายแยกๆได้ก็ ลองจัดได้ดูนะฮะหรือสำหรับคนที่ ของไม่พร้อมซื้อ บี ที สี่กล่องไม่ได้ก็ซื้อสองกล่องมาก่อนแล้วก็เอาพวกนี้มาใส่ไว้อย่างน้อยๆไอตัวตี double ไอตัวมุโต้เนี่ยดราก้าก็ยังได้ใช้อยู่นะฮะมันก็ยังเก่งของมันอยู่นะ โอเคกับการรีวิวแบบคุณพ่อเองนะฮะแบบเร็วๆสั้นๆนะฮะว่า คุณพ่อคิดยังไงกับกล่องใหม่กล่องนี้นะฮะ แล้วก็ คลิปหน้าเราจะมาดู Ancient กันคุณพ่อเซอร์ไพรส์กับ Ancient มาก อันนี้ก็ต้องขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะฮะ สวัสดีครับ